เฮ้ ทำความเข้าใจซะว่า Skynet ไม่มีแล้ว คุณเป็นไทแล้ว และนี่แหละครั้งแรก ที่คุณจะเลือกชีวิตได้ ตามที่ใจต้องการ
ยังไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นไหม
ก็ ยังไง เดี๋ยวอากาศหายใจก็หมดแล้วผมว่า อย่าเก็บมากลุ้มเลย
หวัดดีซาร่าคอนเนอร์
ป่านี่ นึกว่าตายไปแล้ว
ยัง แค่ไปอัปเกรดมา
แล้วจอห์นล่ะเป็นไง
องค์ประกอบชิ้นส่วนเขาไม่อาจรอดแรงระเบิด
งั้นก็เหลืออย่างเดียวแล้วที่ต้องทำ
เบาหน้าเห่าอะไร
ไงใคร
ไง เออ เออ คุณมาทำไมเนี่ย
มีเพื่อนฉันอยากคุยกับเธอมากเลย ถ้าเธอให้คุย
ได้ น่าจะได้
ขอบใจ
ผมชอบเธอ
เหมือนกันเลย รู้ว่ามันออกจะแปลกสักหน่อย แต่มีบางอย่างอยากให้จำไว้ เป็นข้อความ
จะให้บอกใคร
ตัวเอง บอกแล้วก็บอกอีก พร้อมฟังยัง ข้อความตามนี้ จำให้มั่น Genesis คือ Skynet
คายริสเป็นผู้ชายที่ดี
ดีจริง
เอาไงต่อ
จริงของคุณ ฉันเลือกได้แล้ว
รู้ไหมนี่มันน่ารำคาญมากเลย
เอานะเดี๋ยวก็ชิน
มันจบแล้ว สกายเน็ตสิ้นแล้ว เส้นทางชีวิตแตกเป็นหลายสาย คำถามยังมี แล้วเราจะหาคำตอบไปด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่รู้แจ่มชัด อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดไว้